เซนโปโร ให้คุณค่า ให้ชีวิต
ลำเบิ่งลำเบิ่งเอาตบมือให้เราเนี่ยเอาตบเอาลำเบิ่งพ่อใหญ่ลำเบิ่งเอา
แม่นว่าเด็กคันบอกเพื่อนล่ำมีหลายรูปแบบหมอลำแนบขอสาธยายให้ท่านทั้งหลายได้ฟังคักคัก เอาละบัดนี้เข้าสู่รายการลุงแนบเล่านิทาน เรื่องต่อไปเป็นเรื่องผูกเสี่ยว
ผูกเสี่ยว
ผูกเสี่ยวกัน
อ๋อ ที่เขามีประเพณีเหรอ
ครับประเพณีผูกเสี่ยว
ดีละ เทพ มึงอยากกินเหล้าวะ
จากกูบ่มีเงินตัว
<laughs> บ่มีเงินเดี๋ยวกูหาให้มึงกิน
หาจังไหน
กูมีเจ้ามือ
ผู้ใด
ลุงแนบ
โอ้ยมึงอย่าสักความกินน้ำลุงแนบเถอะ
มึงบ่หูไอ้หยัง
หมดบ้านหัวหน้ากับจีที่กับเป็นลุงแนบนี่ล่ะ
เออน่า เดี๋ยว กูซื้อให้มึงกินก้อนขวดนึงก็ได้
มึงสิซื้อกูกินก่อน
เออ เราน่ะมันแพงตั้งขวดแรกเท่านั้น ขวดต่อไป ลุงแนบ
เอากูบ่ออกซอยเด้อ
ฮะ
กูบ่ออกซอยเด้อ
บ่ต้องยากบอกกันกันจังว่าเอ้าผู้เสียวนกบ้านเดี๋ยวต่อนกป่าเอ๊ะแบบนี้ ปลาลัก เดี๋ยวเนาะ เราครึ่งนึง
เอากูบ่ออกซอยเด้อกูบ่ออกซอยเด้อ
เออนะ เว้ยมึงอยากมันดอกคอยเบิ่งฝีมือกู
เอามากูเป็นผู้แพงเองมึงเป็นผู้ซื้อเนาะ
เออ
เอาหมอหดต้นหดลำก่อนวะ
นะกูเปิดบริสุทธิ์ก่อน
เอ้ยบางทีกินเหล้าบ่หมดไว้
เอาส่งไปเรามัน
โอ้
โอ้ลุงแนบ
สวัสดีครับสวัสดีครับเอานั่ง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 
โอ้พอดีละ
นั่งนั่งนั่งพ่อนะ
นั่ง
เอาแต่เช้าแต่ว่า
โอ้ยเพราะเป็นกระสายครับ
เอาพญาจับตอกเสือก
เอา อัน ลุงแนบมากกะเอา พ่อลื่นคอ
เอา
ใช่แล้วมีเอาน้ำเนี่ย
ครับน้ำตาม
น้ำตบตูด น้ำตบตูดน้ำ กูแต่งตัวรอลุงแนบจะไปไหน
ซื้อปุ๋ย
ตลาดพุ่นน่ะ
ว่าจะไปซื้อปุ๋ย
โอ้ โอ้สมพ่อคนแต่งตัวรอดแล้วสาวไม่ห่างนั่งใหม่ก็จะยิกกันตับตับตับไปเลยนะ
โอ้ยลุงหน่อยลุงเนี่ยเห็นตั้งแต่อยู่ใน เป็ดเพี้ยนท้องตั้งแต่เกิดเลยว่ะ
เออมึงว่าคือกูว่าลูกเนี่ยเฒ่าบ่เป็นว่ะ
เออ
ว่าคือกู
ถ้าว่าเป็นตัวหน้าแดงใจวายอยู่เนี่ย
ตั้งแต่เอาแก้ผ้าแล่นเล่นก็เป็นจังหน่อยพุ่นเนาะ
เออ เดี๋ยวนี้เฮาสิเฒ่าก็เล่าหุ่นเด้อเดี๋ยวนี้
ไว้บ่ว่าหรอก เท่าไหร่แล้วก่อนเดี๋ยวนี้ลูก
เขาเรียกซีแล้ว
ฮะ
เขาเรียกซี
เขาเรียกสิ <laughs> เขาเรียกสิมัน
34ติ
64
64ป้า
โอ้ย
การมันจังบวกไทเฮาเจ้าข่อยได้เขียวโหหมดแล้วเดี๋ยวเราจังใส่ว่องตองดู ว่ามันจะ21 ปี22ปีนี่
หาอย่างละ
เอาอีหลี
เราเป็นคนสมบูรณ์
บอกไม่ทัวนะ
ก็จังว่าเราเป็นคนมีราศี เขาเอิ้นว่าคนบุญ
เฮ้ยจักว่า
เราเป็นคนมีน้ำใจดอกไปใส่มาใส่เราเป็นเราสิไปเล่นดนตรีไปรับเชิญ ไปถ่ายหนังถ่ายวิดีโอจังซี่นะ ไปใส่เนี่ยโอ้ยคนท่วงน้ำคนแซวแซว
อัน
ลุงแนบลุงเนี่ยเอาตัว
ปลาลักเอาเบียร์มาจักขวดนะ
มีเงินแล้วก็ปั่นมีขนมไก่กินเฮ้ยเบียร์จังไหนได้เนี่ยโอ้ยยาถอยเราก็พอดอก
เอา เอา โอ้สร้างได้ทั้งใจเตอเนาะ
มันเป็นยัง
เราก็พอดอกมันแพงดิเบียร์นะ
เอานะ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 
เนี่ย
ครับครับ
เอาสบายมา
อ๋อขณะกินเบียร์แล้ว
เอาเบียร์กับเบียร์
เอาอันนี้เสียง
เบียร์กับเบียร์กัน
เปิดไหม
มันบ่เป็นหยังหรอกมันกินเบียร์เป็นหยัง
ว่ามันแพงสุดดอก ว่ามันแพงสุดดอก
โอ้ย นี่อีหยังนี่
โอ้
กระเป๋าตัว
กระเป๋าตังค์ตัว นี่ล่ะ คนกูเล่นเด้ เราไปเล่นดนตรีไปถ่ายละครถ่ายหนังไปรับเชิญก็ตามว่า ขนมเลยว่ามันเอาใส่ รถปิกอัพไปทีละเครื่องรถ
โอ้
เอาไปแจกเด็กเล็กเด็กน้อย
โอ
พี่น้องป้องไปจักว่าเราหูจักหรือบ่หูจักเด้แต่ว่าเขาหูจักเรา
้
บ่มละลูกแน่ลูกเนี่ย
โอ้ เฮ้ยสัมพ่อราศีเราจับ
คนมีบารมี อีหลีเด้
โอ้ยเนาะ
เลือด แต่ว่าเรามีของดีอย่างดอกบอกเราก็ได้
สร้างน้ำทำบุญได้ดี
เฮ้ยเบิ่งเด้อ กระเป๋าตูนหมูกูก็เงินทั้งนั้น
<laughs> มันก็บ่แม่นเงินหมดดอกอยู่นี่มันมีอันนี้ตัว
เงินทั้งนั้น
ซีดี
นะ
ที่ดี
ดีดีสิดีสิดี้
โอ นพดลลุงแนบ
นั่นละ
ล่ำก่อนมหาสนุก
มึงเสียกูว่าบัดเนี่ยอยู่ในรูปก็ยังเฒ่าก็โตจริง
แมนแมนแมน
เบิ่งนะครับเบิ่งกันนะครับดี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 
โอ้ เบิ่ง
เด้
พอใหญ่นพดล
นี่ครับ เขาพอจะหนวดนพดลเลยเฒ่าก็ลุงเนี่ยั
ย งล่าสีมาจับทาแล้วเลยวะ
ราศีมาจับซ้ำลุงเนี่ย
เอ้ย
เนี่ยมึงรู้ป่ะ ทุกชุดที่เราเห็นมานะ เนี่ย
เอาละครับ
ซีดีเล่านี่นะ ทุกชุดที่เราเห็นมา เฮ้ย เราบ่ขายเด้ บ่ขาย
เดี๋ยว
เราแจกหมด
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมึงว่าผิดอะไรเนี่ย
เอา
ทั้งหมดกูขาย
โอ้
ขายติ
ขายตัว
ว่ามันแจก
เป็นบ้ามึงเหมาเอาเอง100
เนี่ย
นี่ไปขายญี่ปุ่นเนี่ย250เลย
เนี่ย
250หมายความว่าหนึ่งเส้ง
หนึ่งเส้น
1,000 เยน นี่ขาย1,000 เยน
1,000 เยนมันเป็น เงินบาทเฮาจะบาท
เป็นเงินไทยก็250 บาท
250 บาทแต่ว่าอยู่เมืองไทยบ้านเฮาเนี่ย100 เดียว
เอา100เดียว
นั่นเห็นบ่ คันของบริษัทเดิม199 275คนว่าเนี่ย เมื่อวานนี่นะกูไปเบิ่ง ร้านน้องเบสวิดีโอ3 แผ่น 100ว้าย บ่เป็นบริษัทนี่บ่เป็นของพญาแน
โอ้ยก็วางสั่นเนี่ย
ของผู้อื่น
มันคนละบริษัทคนละบริษัท
นี่ก็ได้
คนละบริษัท
แล้ว
เนี่ยเห็นบ่เนี่ย ว่า
สูซื้อก็ได้เด้อนี่นะ สูซื้อนี่เอาแค่80
โอ
เนี่ย้ จังสันน่ะเราเป็นคนมีน้ำใจกันเลยลดราคาย่อมขาดทุน
อ้าวหรือ60ก็ได้
นั่นเห็นบ่
โอ้นั่นนะ โอ้ย
30ก็ได้
นั่น
นี่
มึงจะว่ากูบ่เล่นเรา
<laughs>
โอ้ย
เป็นคนใจกว้างอีหลี
แล้วแต่มันเป็นราคาลูกหลาน
เอา
ราคาลูกหลานหมายถึงว่าแล้วคนบ่มีเงินพอเขาก็ให้
ถือว่า ถือว่าเป็นลูกเป็นหลานเนาะ
เราใจกว้าง
ครับ
เราใจกว้างอีหลี
แก้แนวใดเก่าเอาทั้งสองอย่างเลยครับ
มึงจะเอาได้โอ้ยมันเอาอะไรยังเถอะวะ
มักทั้งสองอย่างก็ได้ครับ
ใจกว้างครับ
เอากูเอาได้เบิดแล้ว
ครับมัก ครับ
จัง แม่ป้าอยู่เฮือนเนี่ยเราน่ะ ใจซุ่มปานน้ำวะ ผู้ใดเห็นหนาวเลย
จังซั่นล่ะคันเพิ่นมีเงินแล้วเฮ็ดหยังก็ได้
นั่นแหละ
เฮ็ดหยังก็คือหมดล่ะ
คนมีบารมี มีบารมีมีราศี สันนี้ผู้ใดก็ยำเกรงผู้ใดก็เคารพนับถือเนี่ยจังลูกเนี่ย
เด้
หมอแก้วนี่ว่าถือ เขาถือเพราะว่าคนอีสานเฮานี่ สำคัญเด้
สำคัญ
อ้าวสำคัญตัว ประเพณีที่น่ารัก มีประเพณีที่น่ารักรู้จักบ่
ประเภทนี้หยัง
เอาประเพณีหยังก็แล้วแต่ เป็นประเพณีแต่สมัยก่อนนี่นะ คนขึ้นเฮือนเอิ้นกินข้าวเลยเด้
แม่น
มาเด้อกินข้าว
มันเขาเจ้าเอิ้นว่าเป็นหีดเป็นข้องเลย
เป็นเหตุข้อง
คือจังซี่ล่ะเปี้ยง จังกูกับมึงนี่ ใหญ่มานำกันคบกันมาโดนเท่าหน่อยเท่าใหญ่แม่นบ่
เออ
กูก็ฮักมึง
เออกูก็ฮักมึงคือกัน
การนั่นล่ะ กูจังอยาก บอกมึงคักๆตรงๆเลยมื้อนี้
บอกไหน
ซ้ำลุงแนบอยู่กูอยากผูกเสี่ยวกับมึง
โอ้ผูกเขาสิได้ฝ่ายใช้
อ๋อมันบ่ยากหรอกเรื่องไฟนั่นน่ะแต่ว่ามึงเข้าใจว่ามึงฮักกูบ่
ฮักฮักฮัก
มึงฮักกูกูก็ฮักมึงแล้วกูสิผูกเสี่ยวกับมึง
ผูกเจียวก็หาฝ่ายในตี
ผูกเสี่ยวนี่มันดีดิ ก็ดีอยู่
ฟังลุงเนี่ยฟัง
ประเภทนี้อีสานเฮานี่มีการผูกเสี่ยว จนได้จัดงานขึ้นมาเป็นการงานผูกเสี่ยว
แม่น
แม่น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 
งานกาชาดสารคามก็มี
ขอนแก่นก็คือกันบ่ได้อะ
ว่าไปขอนแก่นไปกินข้าวเหนียวไปผูกเสี่ยวไปเที่ยวงานใหม่
ไป แม่นแม่นแม่น
กูจำได้เพื่อนกูจำได้
โอ้ย
แต่ตัว
คันหมู่โตอยากผูกเสี่ยวก็ดี
เออบ่เป็นไร
ก็สั่นให้แม่ลักหาไฟให้เฮาเพียง
ไปแล้ว หาไฟมาทาน
แต่น้อเท่านั้นก็ได้ เอาขวัญ
ว่าไงแม่
ให้แม่ใส่ในล่ะไปเบิ่งอัน พ่อสูในเมื่อเช้านี่แม่ว่าให้ไปซื้อปุ๋ยสันดอก
โอ้ให้เราไปซื้อปุ๋ย
เออ แม่ย่านเราไปซื้อเหล้าสู้เล็กน้อยกินน่ะนะ
อืม
ไปเบิ่งให้แม่เจ้าบาทได้ล่ะแม่สิเป็นกับเขาลงไปวัด
ครับครับครับเดี๋ยวไปเบิ่งให้ข้าวหนึ่ง
เออไปลูกไปไปตะข้าว
มาหาฝ่ายมาเนี่ยข่อยสิเป็นเสี่ยวกับบักเสียอีกซ้ำสองมันกันน่ะ <laughs> เอ้ย นะ
นี่
โอ้ยฝ่ายก็ได้มา
มา
มีแต่เสียงใหญ่ๆเป็นตาหักกันอีหลีตัวละหมอ
ไว้ก็แม่นแหละ ก็ยังว่าเก้าดีสิบดีลุงแนบเรามาอยู่นี่ถือว่าเฮาโชคดีเด้เป็นนิมิตหมายอันดี
เออ ให
เรามาโดยที่เฮาบ่ได้บอกได้กล่าวถือว่าเฮาโชคเด้
้ เออ เอา โอ้
ให้เราเป็นสักขีพยานให้เฮา
พ่อเอาจักไหม เอาเบียร์เอาอัน
เอา
ขวน
กวน
มา
กินกวนดิมามากวนเจ้มา
โอ้ยดีโอ้ยสูกำลังสิผูกเสี่ยวกันเยอะนี่
มา เอาเราให้
เจ้าแซวแต่
เอาเบียร์
เอาไปเลยเอาไป
เอาเบียร์ให้มันเอาเบียร์ให้มัน ข้ออ่อนกินเหล้าแดง
อัน ลู
ข้อแข็ง
กเคยเจ้า
กินเหล้าขาว
ตั้งวัดอะ
เออเราอย่างแล้วเนาะอยู่เฮียนเดียวกันคือเก่า
เช่นเดียวกัน
อ่าคือว่ากันมาปิกแต่เช้า
โอ้ยพอเลื่อนคอเอามาผูกมานี่
มื้อเดียวว่างมื้อเดียวว่าง เอาผูก
เอาเสียจังกันก่อนเดี๋ยวนี้
สิผูกเสี่ยวกันสันเด้ได้นี่
เสี่ยวกันหักกันแพงเออ ผูกเสี่ยว
ฮักกัน
เพื่อนกัน
แกนกัน เป็นหมู่กันเป็นเสี่ยวกันสันเด้ได้นี่
ถ้าไก่ผูกนะไม่แบ่งสนะ
เอามึงหักตัวอยู่ติ
เดี๋ยวจะ
เขาก็หักแล้ว
มึงหักกู
โอ้
กันหักกูก็ผูก ได้
มันสิยากหยังนั่นน่ะ
เอา
เอา
มา
มึงผูกผู้ใดก่อนเนี่ย
ผูก โอ้ยผูกให้ไผ
เอาผูกให้ผู้
ผูกกูก่อนตัว
ผูกมา
ก็ได้
ยกคอต่อมือกูได้ไหมล่ะ
เออ
เอ้ยเป็นเสี่ยวหักเสี่ยวแพง
เออ
เสี่ยวอย่าเป็นเสี่ยว
เออ
ให้ฮักกัน ให้ แกนกันเพิ่นว่า
เออ
เงินคือเกีย เมียคือไตไก่
เออ
ทุกข์ยากให้อย่ารักเมียกันเด้อ
อันนั้นยกเว้นเลยนะครับ
เอาผูกให้บักอันนั้น
เอาผูกให้ที่เปิ้นนะ
ก่อนเอา ก่อนเอ้ยหมอย เอาอยู่น้ำกันมาตาดนกับบ่ฮู้มื้อนี้วันนี้ เวลานี้ เฮาจังได้มาหูจักหักแกนกันกะ
เออ
คัก
หักกันแพงกัน
หักกันไว้เถิด
เถิ ด เราเกิดร่วมแดนไทย
เกิดร่วมแดนไทย
จะอยู่ภาคไหน
อยู่ภาคไหน ไหน
ก็ไทยด้วยกัน
ก็ไทยด้วยกันเฮ้ย เฮ้ยแก้วแก้ว
เชื้อสายครับ
กูก็อยากผูกเว้ย
ฮะ
เอา
กูก็อยากผูกน้ำมา
ผูกหยังอ่ะ
ผูกเซี่ยวนี่แหละ
อายุเจ้าคือหลายก็ข่อยแท้
มันบ่เป็นหยังมันบ่เป็นหยัง
ฮะ
เฮาอย่าไปคิดเรื่องนั้น
แม่นบ่
อายุเป็นเพียงตัวเลข
เออ
แม่นบ่เพ่ง
สิแม่นตัว แม่นอายุหลายก็สร้างว่าแต่ว่าเบิ่งสีหน้าแล้ว นุ่มกว่าเฮาเด้เดี๋ยวนี้
เราเป็น
ความฮักเป็นสิ่งสำคัญ
ผูกกับผูก
เอามาผูกก็มา
เอ้ยบัดนี้
เป็นเสี่ยวกัน
เป็นเสี่ยวกัน
โอ้ย
เป็นเสี่ยวกันเสี่ยวหักเสี่ยวแพง
เสี่ยวหักเสี่ยวแพง
ไปมาหาสู่กัน
หมอเป้งผูกให้เฮาที่บ้านนี่ หมอเป้งก็เป็นเสี่ยวกับเฮาเป็น
แนบเอ้ย เอาผูกไข่มื้อนี้ ให้สมปองน้องพี่ตัวถือลอตเตอรี่เอาเงินใส่เห็ดเสียนอน
คือนี่จะว่า
ผูกแขนกันเป็นเสี่ยวกันมื้อนี้ให้สมปองน้องพี่ เขาจนเศร้าอย่างสี่สาแล้วจังตายกันเลย
ง่ายดีว่าดีเว้ยเอาเสี่ยวผูกหมอนี่ หมอก็เป็นเสี่ยวเฮา
แม่นมันสิยากอีหยัง
เอามันสิบ่แม่นเป็นจังได๋เนี่ย
เอาให้โตผูกเขาสิเป็นผู้ให้พร
เอา
แนบเอ้ยเป็นเสี่ยวกันมื้อนี้
โอ้ยจะให้กู
ขึ้นโคกให้โตล้มขุมค่ำเด้อ ให้ได้ตีผู้ไปน้ำจากสองสามโบกนะ
เอาดีว่าดีเอาเป็นว่าเฮาเป็นเสี่ยวกันเป็นเสี่ยวกันจับมือจับมือจับมือ
เป็นเสี่ยวกันแล้ว
เอาจับมือจับมือ
เอาจักโบกสักจักโบกสัก
กูประทับใจ
เอาเฮ้ยตัวเอาจัก เอ้ยเอาแบบนั้น เอา
โอ้กินหมดเลย กินหมดเลยทั้งเบียร์ทั้งเหล้ากูก็ได้เอา
แน่ โอ้ย
เอา
มา
เอา
เอามานั่ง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 เสี่ยวนั่งนั่ง
หาที่บ้านก็ไม่พบ
บ่ต้องมาหาที่บ้านแล้วมาหาตรงนี้ก็ได้
ลงเบียร์
เอาเบียร์
เบียร์จักหน่อยกำลังหน่อยอย่าใส่กินเหล้าขาว
ให้กินเบียร์
ให้ผมเป็นผู้กินเหล้าขาวอ่ะ
มันไม่ค่อยถนัดว่ะ
บ่ถนัด
บ่ถนัดกะ
เปล่าลิ้นแค่นี้เหรอ
ว้าว
มันไม่ถนัดเพราะมันน้อย
มันน้อยดิ
โอ้ยลิ้นอีกลิ้นอีก
ครับ คอยเก็บ
กำลังผูกเสี่ยวกัน
ผูกเสี่ยว
ว่าที่จริงเลยนะ
ครับ
ลุงแนบนี่ก็เป็นเสี่ยวกับลุงสุนทรนี่มาโดนนานแล้วหลายปี เฮ้ย
มันมีความหมายไงว่าผูกเสี่ยวนี่
เอาผมจะมีความหมายสิ
มีความหมายไง
มีความหมาย อธิบาย
เกิดว่า คนหักกัน
รักกัน
นับถือกัน แบบว่าเป็นห่วงเป็นใยกันต้องผูกแขน
มีความจริงใจซึ่งกันและกัน
มีความจริงใจต่อซึ่งกันและกัน
ถ้าไม่รักก็ไม่มีใครผูกเสี่ยว
โอ้
เขาผูกเสี่ยวเขาต้องรัก
มันเป็นประเพณีมาตั้งแต่โบราณกาล
แต่ผู้
แต่ปูแต่ปู
เดี๋ยว ครับแล้วแกกับข้าก็เป็นเสี่ยวกันมาตั้งนานแล้วไม่เห็นมีการผูกแสดงว่าที่ผ่านมานี่แกก็ไม่ได้รักข้าเลยสิเนี่ย
รัก
รักอยู่
รักทำไมไม่ผูกแต่แรก
เอายังสงยังไม่มาถึงเวลาบ่ถึงเวลา
แม่น
เขาจัดเป็นงานเลยนะเขาจัดเป็นงานประเพณีผูกเสี่ยวเลย
แม่น จังสารคามนี่ก็จัด งานผูกเสี่ยวเป็นงานยิ่งใหญ่ประจำปีตัว
ขอนแก่นจัด
ขอนแก่นงานต้อนรับดอก
พ่อเฒ่าแน่
ไว้
เมียกูมา
ว่าแม่เจ้าเป็นบ้า จะมาหากินเหล้าน้ำหัวเล็กเด็กน้อยจังสิ เจ้าพ่ออยากอายกูอยากอายคนบ่ กระเบื้องหัวเจ้าแน่เจ้าเฒ่าไปแห้งแล้วไปกินเหล้าซาเด็กน้อยอยู่นี่มันเจ้าเป็นบ้าพ่วงแห้งแพงบ่ติเดี๋ยวนี้เจ้าพ่ออยากอายคนบ่ เอ๊ะไปใส่มาใส่ผู้จักไปจักมา
ทำไมอ่ะ
ว่าไปใส่มานางสิแตกเหล่าโค้งเหล่าซะว่าสั่นจะมันเพิ่นกะรอเนาะ เฮ้ย สั่งว่าอยากอายหัวเล็กเด็กน้อยแล้วเบิ่งเจ้าของมาสั่นราศีซ้ำไหนอายุซ้ำไหนศักดิ์ศรีเจ้าของซ้ำไหนสั่งว่าอยากอายกูอยากอายคน
เจ้าหยุด หยุดเว้า เจ้าอย่าไปถือราศี ราศีศักดิ์ศรีไม่ได้มีความหมาย ลูกหลานที่มาเว้าน้ำคอยนี่มาคุยน้ำคอยนี่ ถือว่าลูกหลานของเฮา
ใจแม่เพิ่นขาดเนาะ ตายแล้วแม่มันเบิดติเงินกู
เฮ้ยมึงอย่าไปนะ
เลี้ยงหยังสิบ่เอาเงินสิมาซื้อเหล้าซื้อยาซื้อหัวเล็กเล็กน้อยกินสิบ่อยากอายคนแต่บ่
มันจักบาทเดียวนี่
เฮ้ยเท่าไหร่ก็เบียงเงินคือกันเด้ล่ะ มันก็เสียดายเงินชั่วสิหามาได้เด้อ เป็นบ้าเป็นบ่อเท่าสิตายแล้วมากินเหล้ามาเรียบ้านเอานี่
บ่ต้องไป
พวงขาพวงแน่เท่าไปแห้งแล้วผู้จักหยังจักแล้ว
โอ้ยเดี๋ยวเด้อบัดนี้ ได้เลี้ยงเลยเด้อเอา
พ่อเฒ่าก็แม่เฒ่าเพิ่นเป็นทาง บักแป้งบักแป้งโอ้ยหามไม่ข้านหัวหมูไปสอดเลี้ยงผัว
มา มา เอาของมาเอาของมาแล้วจะฆ่าตายเด้อเนี่ย มา
มึงเว้านี่มึงบ่ให้เกียรติกูเลยแม่นบ่
สิ่งมันตั้งให้เกียรติตั้งให้เกียรติเด้อแต่มากินกับแม่น้อยสิกูว่าให้
ลูกหลานแม่นผู้ใด
ตั้งสิลูกหลานไปกับสาม
บักเป้งบักแก้ว
เฮ้ยพ่อสวรรค์ฟังซา
มาคดีแล้วกูไปก่อนแล้วเว้ยเฮ้ยไปก่อนเด้อ
ไปแม่นหรอก
เออปวดหัวว่ะ
โอ้ แบบมึงมองเขาจังไหนวะ เขาก็เป็นคนคือกันเขาเป็นลูกหลานผู้ที่เขานับถือ ใส่บ่ได้เว้ยเมียแบบพวกนี้ อย่าไปคิดหลายเด้อบุหลานเด้อ
บ่ไปยัง
เอาครับบ่เป็นหยังดอก
เออ
บ่ไปยังบ่ไป
โอ้ย
นี่ล่ะผู้หญิงเป็นแนวนี่ล่ะผู้หญิงผู้ยากระตาแขนเอว
สมแล้วล่ะว่า ลุงเนี่ยเราบ่ย่านเมียสมคัก
แม่น
ไอ้เรื่องญาติเขาบ่ญาติดอกกันมาสิทางถือเขาบ่ได้ว่า
แม่น
มาทางสิผิด มันหาว่าเฮามากินเหล้ากินยากับเด็กเล็กเด็กน้อยเด็กน้อยคือไผลูกหลานเฮาทั้งนั้น
ครับแม่นครับ
อันนี้ก็ลูกเขยเฮา แม่นบ่ล่ะ
ครับครับครับ
หมอแก้วน่ะก็บ่แม่นผู้อื่นผู้ไกล
แก้วแก้ว
เออ
สงบหรือยัง
เรียบร้อยแล้วมาเคลียร์พื้นที่แล้วมา
โอ้
มา
พ่อมา
ลูกสุนทรเราเป็นคนขวัญอ่อน
ได้ยินแว่วๆเมื่อกี้ทุกคนเป็นลูกเป็นหลานหมดเลย
ไปจังสันหลาเมียบ้านก่อนไปไป
เดี๋ยวผมเมียบ้านก็ได้พอได้
ไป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 
ไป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 แล้วมัน
โอ้ไปซ่องเบิ่งแม่เฒ่า แม่ล่ะเป็นจังไดล่ะ
ที่ดีๆได้ล่ะเด้อ
โอ้ยเสียงหมาเฮาเป็นฟอดไปเบิดน่ะ ในบ้าน
นี่ส่วนมากมันมานึกถึงศักดิ์ศรีมานึกถึง
อัน เลี้ยงมันแล้วก็แล้วไปซะเอา
อันดับมาบ่ต้องว่าถึง
ยอมใจซะ ว่า
ลูกหลานเขาก็คนคือกันเว้ย คนเฮามันต้อง แม่นบ่ลุง
แม่นแม่น
อ้าวตะกี้เห็นบอกเป็นลูกหลานนี่เรียกลุงอีกแล้วกูเวียนหัวมาเอาไงแน่
บ่แม่นลูกหลานมาจากคนนี้
อ้าว
ลุงกับลุงก็ส่วนหากลุงก็เป็นเซียวต่างหาก
รู้ตะกี้เห็นชี้บอกเมียบอกว่าลูกหลานทั้งนั้นว่ากูก็หนี
มันสิมันเลยมาสั่งหัวมเถอะ นิดๆหน่อย
ๆอย่าไปถือสาลูกเลยไม่ได้กินเลยเฮ้ยชืดหมดเลยว่ะ
จืดแล้วเด็ก
เฮ้ยเอาตังค์มาจ่ายเขาไหม เอาตังค์มาจ่ายเขาเร็วๆ
ไม่หันหลังเลยเฮ้ย
มามามา
เราเครื่องแรก
แล้วมาท่านกลับกันเมื่อ
มามามา
มันพ่อสิเมื่อเราเนี่ยไปหอดอยู่ครึ่งทางยืนถ่าพ่ออยู่กับพ่อไปมันก็มาโพดเลยเหรอ
อ้าวอีกแล้วเลย
จับมาได้
มานี่มานี่ มึงไปจ่ายเขาไปจ่ายเขาเอากระเป๋านี่ไป ไปจ่ายไปละเขา
กินแล้วกายยากเท่าแล้วบู้จักสังขารเจ้าของ
มึงจะบอกหลายความ
เครื่องแรกน้ำพร้อม
ไปจ่ายไปละเขา
เครื่องที่แรกน้ำพร้อม
โอ้ย เมา เมื่อวานนี่ก็เมา บักเป่งบักแก้ว มีการผูกเสี่ยวกันพอดี เสี่ยวก็มาผูกหลายคนจักบักไหนเป็นบักไหนจับบักกันไหนวะ
ว่าก็ย้อนเพิ่นมีฝ่ายผูกแขน
นี่แล้ว
หลายๆแล้วเนาะ
เอามึงคือมีฝ่ายผูกแขนวะ
เอ้าก็เสี่ยวข่อยแล้วเนาะผูกให้ไหม
เสี่ยวมึงผูกให้
เสี่ยวแล้วผูกให้วัน
ไผว่าเสี่ยวมึง
เอาก็เจ้าเด้
กูผูกให้มึง
ก็เจ้าแล้วผูกให้ข่อย
กูก็เมาปานนั้นบ่เหรอ
จักเมาบ่เมาน่ะมันเสี่ยวสิผูกแขนให้ว่าซั่นว่า
กูว่าน่ะ
แม่นเจ้าว่าเอ้ยอายุมั่นขวัญยืนให้ฮักแพงกันไว้
อีหยังว่ากูกับลุงก็เป็นลูกเขยลูกพ่อเฒ่ากัน
จักแล้วผมว่าโอ้ยพ่อมันจะคือบ่เจ้าเห็นว่าโอ้ยบ่เป็นหยังดอกว่าซั่น
โอ้ย เที่ยวหาลูกเขยบัดนี้ตาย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  อ่ะทางหัวซะมันได้ผ่านไปแล้ว
พ่อเฒ่าแน่ แม่นเจ้าเป็นบ้าคือเป็นคนดีข่อยเว้าเบิ่งกันนะถามมึงอะนะ เจ้าเป็นบ้าทีเจ้าไปหากินเหล้า40กับหัวเล็กๆน้อยเจ้าบ่อยากอายกูอยากอายคนที่เอาให้ข่อยถามเจ้าเบิ่งคักเนี่ยเจ้าไปฮอดประเทศนอกเจ้ากินเหล้าแบกเหล้าลี่ กินไม่แต่ระดับยี่ห้อ จังไหนจังลดโตลงมากินเหล้า40กับหัวเล็กๆน้อยเจ้าบ่อยากอายกูอยากอายคนบ่ เฒ่าไปแห้งแล้วเป็นบ้าป้วงไปทั่วที่ขอเป็นเจ้า
เศร้าเว้า บักเป้งบักแก้วมันแม่นไผ กะหลานเฮา
บ่ว่าแต่สิหลานเลย เจ้าคือคักๆเจ้าย่างไกลบ้านไกลเมืองเนี่ย ผู้ใดก็นับถือให้เกียรติเจ้าให้ศักดิ์ศรีเจ้า เจ้าละมันเป็นคนระดับใด หัวเล็กน้อยซ้ำนั่นเขากินเหล้า40เจ้ากินของราคาสูงๆมาแล้วเจ้าไปนั่งกินอยู่กับเขาเนี่ย เจ้าบ่คือติว่าข่อยสิอยากอายนั่นเจ้ามันระดับใด
มันจะเกี่ยวหยังก็ข่อยมากินกับเราก็เป้งเดียวนี่
มันก็ผิดตัวเจ้าบ่อยากอายคนที่เจ้าบ่อยากเจ้าย่านข่อยอยากอายได้เปลี่ยน
เฮ้ยบ่หูจัก
ฟากเจ้าหูพุ่นเปียงสิบ่หูจักเท่าสิล่มสิตายปังล่มปังตายแล้วไปหากินของจังสั่น เจ้าบ่อยากอายข่อยอยากอายเนี่ย ให้เกียรติเจ้าของแน่ศักดิ์ศรีเจ้าของก็มี ระดับ
นี่แหละเขาเอิ้นว่าศิลปินติดดิน
ฮอด เฮ้ย แต่มันสิแจบมั่งคักไรแม่บ้าน ไปเฮ็ดหมู่มั่วไปหากินจังสั่นมันก็เป็นไปนั่นดัว
มันจะเป็นหยัง
เจ้าไว้อายติ
สิไปหยัง
ไทบ้านไทเมืองเขาสิซาวางได เฮ้ยเฮ็ดหยังบ่คืดหน้าคืดหลัง เท่าสิตายแล้วเฮ้ยบ่จักคืดหน้าคืดหลังพ่อว่อแพ้แว่ เป็นเข้าไปเท่าหลายเป็นบ้าหลายป่วงหลาย เฮ้ย
มึงเศร้าเบาเดี๋ยวเด้อคำว่าเถ่าเด้อ หยุด หุบปาก
เฮ้ย
หุบปาก
สี่เว้าอีกอย่างหนึ่งแล้วก็ข้องใจอยู่ จังลูกเขยคือกัน มันเป็นลูกเขยแท้ๆจังไหนเจ้าจังไปผูกแขนลูกเขยให้มันเป็นเสี่ยว เจ้าบ่อยากอายตี
อยู่ใส่อยู่ใส่ผูกมันเจ้าใส่เนี่ย
เจ้าไปกินเหล้าเมื่อนั่นแหละฝ่ายผูกแขนเต็มไม้ยาอยู่เจ้าบ่เห็นติเจ้าบ่มึนตาเบิ่งตี ไปผูกแขนลูกเขยเป็นเสี่ยวแล้วว่าสั่น
คอยผูกเชือกกับลุงสุนทร
สตีผูกผู้นั้นผู้นี้ไปมันไปจับแขนลูกเขยกันมาผูกแขนมามับ เฮ้ยจะมันพวงหลายเนาะเถ่าเฮ้ยเถ่าเถ่าเถ่า
เว้าทั่วทิพย์ทั่วแดน
บ่ทั่วเดี๋ยว
ไปเอิ้นมาเบิ่งไปบักขำไปเอิ้นมาเบิ่งไป
ถามเอ้ย มันไปใส่ละมันนั่นกระไดยากจ้างมันแต่ตัว
ไม่หยังแม่เป็นหยัง คือเสียงเออว่าอีหยัง
บ่เสียงจังไหน พ่อสูมึงมาเป็นบ้าครับว่าสันหวานสูนางกินเหล้าน้ำกัน กูบอกไปเอิ้นพ่อ ไปนางสิแตกเหล้าน้ำกันบ้าน้ำกันเบิดซุ่มเบิดสะแนนสูนั่นละ
เออ
เทั้งพ่อเฒ่าทั้งลูกเขย
ก็ว่าสิเอิ้น
นั่นฝ่ายผูกแขน
เออ
เนี่ยฝ่ายผูกแขนมึงตาเบิ่งไป
บ่ต้องไปบอกถึงมันเรื่องนั้น
เฮ้ย
มันแล้วไปแล้วก็แล้วไป
ว่าอย่างไรกูอยากคนมึงเอิ้นทำไมเอิ้นพ่ออันพ่อมึงทำไม
แล้วกันไปแล้วกันไปแล้วกันไป
ไม่
เศร้าเว้าเดี๋ยวนี้
แล้วมันเป็นอย่างนั้นนี่เว่าความจริงเหรอมันเป็น
เศร้าเว้าเศร้าเว้า
แล้วเว่าความจริง
กูบอกให้เศร้าเว้า
อย่ามาสีหน้าสีตามัน
มันสีตาเมียซื่อๆซ้ำเมีย
มาเก่งหัวนี่
เป็นว่านี่กันฟังเนื้อเจ้าคุณพอชัดถ้าว่าพื้นความเฮฮาหัวขวนมวนซืนในโลกนี้เราบ่มีไผลืนเกินเพชรพินทองตอบสนองได้ทุกรูปแบบตัวของผมนี่ก็คือลุงแนบลูกยะโสธรนพดลดวงพรและเป็นคนตั้งชื่อเจ้าบ้านจือจำได้ไผเห็นการแสดงก็มีหลักมีเกณฑ์มีหน่วยมีหยาบเฮียนมาจากหมอลำเสาพงพาผู้เป็นบิดาใดประสิทธิ์และประสาทวิชาการด้านต่างๆยกตัวอย่างการลองการล่ำจนได้มีคนนำหอมเห็นแน่นอัง
เซนโปโร น้ำมันสกัดเย็นจากธรรมชาติ ที่มีประโยชน์ต่อร่างกาย เช่น น้ำมันมะพร้าว น้ำมันรำข้าว น้ำมันกระเทียม น้ำมันงาขี้ม่อน และอื่นๆอีกมากมายหลากหลายชนิด รวมไว้เป็นหนึ่งเดียวในหนึ่งแคปซูล สามารถตอบโจทย์ทางด้านสุขภาพให้กับทุกเพศทุกวัยได้ในทุกมิติ เซนโปโร ให้คุณค่าให้ชีวิต